ไป สัก step หนึ่ง
จริงน่าเปิดเพลงอันนี้นานแล้วนะ
เอออ้าว งั้นอีเวนต์หน้าขอเปิดเพลงแบบนี้ ฮะไปไป
โอ้ยไม่เกรงใจสูตรนิดนึง
ฮะ
ให้เกียรติสูตรด้วย
โอ้ยคุณก็เต้นตั้งแต่โดดีดงดีโด
ชอบไฟมากไฟเลิศ
ดีดง ฮะ อะไรนะ
ไฟ
เออ
ไม่เยอะชอบ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเมื่อกี้เนาะ
ไปปั๊บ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 
มาก
โอเคนะคะอ่ะก็ให้ทั้งคู่ฝากผลงานไว้สักนิดนึงแล้วกันนะคะว่าช่วงนี้มีอะไรให้ได้ติดตามกันบ้างเดี๋ยวเริ่มที่คนสวยกันแล้วกันนะคะ
ค่ะตอนนี้ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะตอนนี้สามีชั่วคืนก็รีรันกันอยู่นะคะแล้วก็เหลือ3ตอนสุดท้ายแล้วก็ขอบคุณมากเลยที่แบบว่าให้การตอบรับดีมากๆเลยขนาดเป็นรีรันกันเองนะคะก็ขอบคุณมากเลยก็มีละครเรื่องอื่นที่ถ่ายทำจบไปแล้วก็มีแผนลวงบ่วงมารยาค่ะแล้วก็ถ่ายกุหลาบเล่นไฟแล้วก็เหมือนแก้วอยู่ค่ะ
ก็ติดตามได้นะคะคุณ ยูจะบอกยูพิงค์หันเป็นยูพิงค์คุณพิงค์พลอยค่ะถัดไปได้ดูคุณยูโรค่ะ
คุณพิงพลอย ครับก็สามีชั่วคืนครับ rerun เหลือ3 วันสุดท้ายแล้วนะครับก็วันนี้พรุ่งนี้แล้วก็
ค่ะ
วันนี้แล้วก็จันทร์อังคาร
นั่น
เหลือจันทร์อังคารพุธวันนี้เป็นมวยครับวันนี้ชกมวยก่อนนะฮะ วันนี้วันศุกร์ค่ะ
วันนี้วันศุกร์
ก็ไปชกมวย <laughs> ไม่ใช่ไปดู
เห็นไหม เข้าใจอ่ะ
สามีชั่วคืนวันจันทร์อังคารพุธหน้านะครับก็จะจบแล้วเป็น
วันจันทร์ วันอังคารพุธ
รีรันวันสุดท้ายนะครับแล้วก็มีละครไฟน้ำค้างที่ถ่ายทำเสร็จสิ้นแล้วแล้วก็มีคนกล้าท้าชนกำลังถ่ายทำอยู่ครับ
โอเค นะคะก็ฝากติดตามผลงานนะคะที่ on air นะคะหรือว่า rerun ก็ตามนะคะที่นะคะช่อง 7 HD เนาะนะคะแต่ว่าในส่วนของทั้งคู่กับผลงานกับทางยูเรนัสคลินิกเดี๋ยวติดตามได้ที่บริเวณด้านหน้า Facebook Fanpage ของยูเรนัสคลินิกนะคะใช่เพราะว่าเดี๋ยวของคุณยูโรก็จะมีไปที่
ครับผม
24 มกราคมที่บางแคเนาะนะคะ
ครับ
17 นะคะกุมภาพันธ์ที่พิษณุโลกนะคะแล้วก็
ครับ
24 มีนาคมค่ะที่สถานนครชลบุรี
ครับ
นะคะก็เดี๋ยวมาอัปเดตนะคะกันหน้า Facebook Fanpage ของยูเรนัสอีกรอบหนึ่งนะคะโอเคงั้นวันนี้ก็ต้องขอบคุณค่ะนะคะกับคุณยูโรและคุณพิ้งค์พลอยค่ะเซ็นตบมือด้ว
ขอบคุณครับ
ย ขอบคุณค่ะ และลำดับถัดไปนะคะขอเรียนเชิญค่ะคุณศิวคุณค่ะกมลรัตน์นะคะคุณนาวาขึ้นมามอบช่อดอกไม้ค่ะ ให้กับนะคะคุณยูโรสวัสดีแล้วก็คุณพิ้งค์พลอยค่ะอีกหนึ่งท่านนะคะสำหรับนะคะ ตัวแทนจากทีมบริหารค่ะยูเรนัสคลินิกนะคะดอกไม้แบบ สวยมากนะคะ หวานมากๆเลย ขอบพระคุณด้วยนะคะ ก็อีกหนึ่งท่านนะคะตัวแทนจากทีมผู้บริหารนะคะก็คือคุณปอยนั่นเองคุณนิชาการค่ะดวงดีค่ะนะคะมอบช่อดอกไม้ให้กับคุณยูโรยศวรรธน์นะคะส่วนคุณนาวาค่ะนะคะมอบช่อดอกไม้ให้กับนะคะคุณพิ้งค์พลอยค่ะ ขอบพระคุณคุณนาวาและก็คุณปอยค่ะตัวแทนจากทีมบริหารจากทางยูเรนัสคลินิกค่ะขอบพระคุณด้วยนะคะแล้วก็ลำดับถัดไปค่ะจะเป็นทั้งคู่นะคะถ่ายภาพคู่กับช่อดอกไม้ค่ะบนเวทีค่ะ น่ารักมากๆเลย enjoy นะคะวันนี้ก็ถือว่ามามอบความสุขให้กับชาวเชียงใหม่นะคะไม่มากก็น้อยเนาะเราเชื่อว่าอย่างนั้นนะคะแล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลด้วยนะคะ รับสมุดแล้วลงทะเบียนแล้วเรียบร้อยก็เรียนเชิญถ้าพอมีเวลาเนาะ 1-3 นาทีค่ะลูกค้าสามารถตรวจเช็คสุขภาพผิวหน้าจากทางยูเรนัสของเราได้ฟรีเลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ลำดับถัดไปเรียนเชิญที่ photo backdrop ด้านในค่ะเป็น photo backdrop อันที่2นะคะ สวยงามอลังการเรียนเชิญด้วย แล้วก็เรียนเชิญทีมผู้บริหารค่ะหรือตัวแทนทีมผู้บริหารก็ได้นะคะที่ photo backdrop อีกอันนึงค่ะ เชิญค่ะ ฝากไว้นะคะเดี๋ยวรอบหน้าเราเจอกันรอบเวลา 18:30 น.นะคะเจอกันตอนนี้ก็เดี๋ยวให้ไปบรรยากาศค่ะนะคะความอบอุ่นค่ะนะคะที่ photo backdrop นะคะให้กับทางยูโรนะคะแล้วก็คุณพิงพลอยค่ะนะคะได้ถ่ายภาพร่วมกับทีมผู้บริหารของเราสักครู่หนึ่งนะคะแต่ว่าบน เวทีตรงนี้หมดหน้าที่การประชาสัมพันธ์ค่ะเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่รอบหน้านะคะหมดผู้บริหารเราลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ถ่ายรูปคู่กับดอกไม้ อ่า
วิ่งมาค่ะ
โอ้ยเหนื่อย